อย่านะ อย่าคิดแม้จะแตะต้องฉันแม้แต่ปลายเล็บ ถ้าไม่อยากโดนตำรวจลากคอฆาตกรอย่างคุณไปเข้าคุก
ผมอยู่ในกำมือเขาแล้วเนี่ย คุณจะบงการชีวิตผมยังไงก็ได้ แต่ที่ผมมาในวันนี้ ผมแค่จะมาถามว่า คุณติดกล้องวงจรปิดในห้องทำงานผมทำไม
อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันหยุดเห่าแล้วนั่งลง จะไม่ฟังคำสั่งฉันหรือไงฮะ ฉันบอกให้นั่งลง นั่งลง แล้วฟังให้ดีๆนะ ขอมือหน่อย ฉันบอกว่าขอมือหน่อย